สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประท้วงโอเลกุนาโซชาที่ปฏิบัติต่อดอนนี่ฟันเดอร์บีกอย่างไม่เป็นธรรม มีรายงานว่าสตาร์หลายคนของปีศาจแดงได้รวมหัวและแสดงความไม่พอใจต่อโอเลกุนาโซชา ที่ไม่ให้โอกาสดอนนี่ฟันเดอร์บีกได้ลงเล่นมากเท่าที่ควรเป็นอีกครั้งที่สตาร์ดัชแมนรายนี้ ถูกส่งตัวลงมาในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งมีเวลาในสนามน้อยเกินไปและสายเกินไปแล้วที่จะสามารถจะสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้เพราะตอนนั้นชัดเจนแล้วว่ามันยากมากๆที่ยูไนเต็ดของเราจะสามารถกลับมาได้ เพราะซิตี้นำแล้ว 2-0 โดยมีเวลาเหลืออีกเพียงราว 10 นาทีเท่านั้น ไม่เพียงแต่เพื่อนร่วมทีมแต่เหล่าแฟนเรดอาร์มี่จำนวนมากในสนามเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็ได้พร้อมใจกันส่งเสียงเตือนโอเลกุนาโซชาด้วยเช่นเดียวกันว่า พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกพอใจเช่นกันต่อการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อฟันเดอร์บีกด้วยการร้องเพลงเป็นชื่อดอนนี่ฟันเดอร์บีกจากบนอัฒจันทร์ เกมให้ซิตี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังและเป็นการปราชัยคาบ้านอีกครั้งของยูไนเต็ดซึ่งเป็นการแพ้ในบ้าน2เกมติดอีกด้วย เพราะก่อนหน้านี้ก็แพ้ยับเยินให้กับลิเวอร์พูลคู่ปรับเบอร์หนึ่งตลอดกาลด้วยสกอร์ไม่นับญาติ 5-0 มาแล้ว ตอนนี้จึงทำให้โอเลกุนาโซชาต้องตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหน่วงก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติรายงานเผยว่าในห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงก็ได้มีนักเตะหลายคน ได้ตั้งคำถามและคุยกันถึงเรื่องที่ดอนนี่ฟันเดอร์บีกถูกปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมจากโอเลกุนาโซชา ตามรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีอย่างเดอะเดลี่เมลเผยว่าสตาร์หลายคนในทีมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดที่ฟันเดอร์บีกไม่ได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองมากพอภายใต้การนำทัพของโอเลกุนาโซชา ทางที่มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ถูกซื้อเข้ามาด้วยราคาเกือบ 40 ล้านปอนด์แต่ถูกมองข้ามโดยโซชามาตลอดที่ผ่านมา โดยเฉพาะในซีซั่นนี้หลายเกมเขาไม่ได้โอกาสลงเล่นแม้กระทั่งในฐานะตัวสำรองหรือในบางเกมที่ได้ลงมาก็ลงมาในเกมที่ไม่มีความหมายต่อเกมแล้วและมีเวลาในสนามน้อยเกินไปทำให้ในครึ่งหลังช่วงที่ดอนนี่ฟันเดอร์บีกกำลังวอร์มอยู่ข้างสนามในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั้น เหล่าแฟนเรดอาร์มี่ได้ร้องเพลงเรียกชื่อดอนนี่ฟันเดอร์บีกดังกึกก้องไปทั่วสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด จากนั้นดาวเตะวัย 24 ปีก็ได้ลงมาในช่วง 10 นาทีสุดท้ายและได้โชว์ทักษะสัมผัสบอลสวยๆ 2-3 ครั้ง แต่นั่นเป็นเวลาที่น้อยเกินไปสำหรับเขาและสายไปแล้วเพราะตอนนั้นลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลา control เกมไว้ได้หมดแล้ว แหล่งข่าวดังกล่าวได้รายงานถึงความไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับโอกาสลงสนามของเนมันยามาติชและเจสซี่ลินการ์ดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน แข้งหลายคนในทีมเริ่มรู้สึกว่าโซชามีอคติและความลำเอียง เพราะนักเตะหลายคนบนม้านั่งสำรองแทบไม่เคยถูกใช้งาน ทางที่ผลงานในสนามของทีมย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง ตามรายงานบอกว่าโอเล่กุนาโซชาน่าจะยังมีโอกาสได้คุมทีมข้างสนามในเกมต่อไปที่ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนแตนอาละวาดวัตฟอร์ดในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ และนั่นอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับนักเตะในทีม แม้โซชาอาจจะโชคดีที่น่าจะยังไม่ถูกปลดออกจากตำแหน่งในตอนนี้ แต่เขารู้ดีว่าตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากๆ และจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในทุกๆเรื่องต่อไปจากนี้ หากหวังอยากจะมีอนาคตต่อไปบนเก้าอี้ผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังพักเบรกทีมชาติจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตำนานลิเวอร์พูลแนะแมนยูควรเอาเดวิดมอยส์กลับมานำทัพแทนโซชา มาร์ค ลอเรนสันแนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรดึงเดวิดมอยส์กลับมานั่งเก้าอี้กุนซืออีกครั้ง หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยล่าสุดพาขุนค้อนหยุดสถิติไร้พ่ายของหงส์แดงซีซั่นนี้ ลุ้นท็อปโฟร์เต็มตัวในเวลานี้ มอยส์เคยถูกวางให้เป็นทายาทของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเมื่อปี 2013 แต่กลับอยู่ไม่ถึงฤดูกาลก็ต้องกระเด็นตกเก้าอี้เนื่องจากผลงานไม่เข้าตา แต่ล่าสุดอดีตกุนซือเอเวอร์ตันกำลังไปได้สวยหรูกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และลอเรนสันเชื่อว่าปีศาจแดงที่กำลังฟอร์มดิ่งภายใต้การนำทัพของโอเลกุนาโซชา ควรดึงมอยกลับไป ถ้าพวกเขาไม่สามารถหาผู้จัดการทีมคนใหม่ได้จริงๆ คุณว่าควรไปเอาใครดีล่ะ ลอเรนสันกล่าว ถามว่าแล้วเขาจะแก้ปัญหาได้ไหม ผมว่าตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่เหมาะกับเขาที่สุดแล้ว จะว่าผมพูดเอาฮาก็ได้นะ แต่ที่ผมกำลังจะบอกคือถ้าคุณได้เข้ามาเขาน่าจะช่วยแก้ปัญหาที่ยูไนเต็ดกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็ได้ จริงๆ เขาแทบไม่ได้เวลาให้ทำงานมากนักเลยที่ยูไนเต็ด เขาไม่เคยได้เลย เพราะเขาคือตัวเลือกของเฟอร์กูสัน ตอนนั้นเขาเจอปัญหา เพราะวิดิชไปอิตาลี เอฟราด้วย ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์ก็เริ่มโรยรา นั่นหมายความว่าตอนนั้นเขาเสียกองหลังไปพร้อมกันถึง 3 รายเลยนะ ตอนนั้นมีการพูดแบบทำนองว่าคุณมาจากเอเวอร์ตันแล้วดันมาบอกว่าเราควรเล่นแบบไหน บอกตามตรง ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าตอนนี้พวกเขาจะไปหาผู้จัดการทีมคนอื่นจากที่ไหน มองไม่ออกเลยจริงๆ บอกแล้วไม่เชื่อเนวิลสุดเซ็งแมนยูเมินซื้อแข้งบาเลนเซีย แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้อนอดีตอันน่าขื่นขมให้แฟนบอลผีแดงช้ำใจเพิ่มว่าเคยแนะนำให้อดีตสโมสรคว้าตัวกองหลังทีมบาเลนเซียแต่ถูกมองข้าม อดีตแบ็คขวาทีมปีศาจแดงเคยลิ้มลองประสบการณ์ยึดอาชีพกุนซือหลังแขวนสตั๊ดด้วยการทำเซอร์ไพรส์ตกลงกุมบังเหียนทีมตราค้างคาวในลีกกระทิงดุ และแม้จะล้มเหลวถึงขนาดเข็ดหลาบไม่คิดกลับไปจับงานคุมทีมอีกและเลือกเดินเส้นทางสาย commentator แทนได้อย่างประสบความสำเร็จ แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนเนวิลได้ย้อนความหลังให้สาวกปีศาจแดง เสียอารมณ์ว่าสมัยเป็นนายใหญ่บาเลนเซียเขาเคยแนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อตัวเจากันเซโลกองหลังอนาคตไกลแต่ไม่ได้รับการตอบสนองกระทั่งดาวเตะชาวโปรตุเกสย้ายไปค้าแข่งกับม้าลายยูเวนตุสในปี 2018 ก่อนกลายมาเป็นกำลังสำคัญของแมนซิตี้ทีมร่วมเมืองอยู่ในเวลานี้เขาเป็นเด็กหนุ่มที่บาเลนเซียแต่คุณสามารถเห็นได้ถึงความสามารถของเขา อดีตกุนซือทีมตราค้างคาวระหว่างปี 2015-2016 เผยกับ Sky Sports ถึงกานเซโลซึ่งเรือใบสีฟ้ายอมจ่ายเงินสูงถึง 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,705 ล้านบาทดึงเข้ามาจากทีมม้าลายผมโทรกลับไปที่อังกฤษคุณคงจินตนาการได้ว่าเป็นทีมไหนผมบอกว่าหากคุณอยากได้นักเตะหนุ่มเขาก็คือคนที่คุณควรคว้าตัวผมรู้สึกได้ว่าเขากับอันเดรโกเมสมีความสามารถสูงมาก และพร้อมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอันเดรบาดเจ็บหนัก จนทำให้เขาลำบากแต่ผมคิดว่าเจากันเซโลเรียนรู้ได้มากที่อิตาลี ผมคิดว่าที่อิตาลีทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในฐานะกองหลังที่ยูเวนตุส ตอนที่ซิตี้จ่ายเงิน 60 ล้านปอนด์ซื้อเข้ามา ผมได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกเขาใช้เงินมากถึง 60 ล้านปอนด์เพื่อซื้อฟูลแบ็กเพิ่มอีก ทั้งๆที่พวกเขามีนักเตะในตำแหน่งนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเขากันอีกแล้วเขาคือเครื่องจักรนักกีฬาเขาวิ่งได้อย่างชาญฉลาดเขาเลี้ยงบอลไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเป็นเด็กที่แข็งแกร่งเขาเป็นกองหลังที่ฉลาดเขามีผลกับเกมทั้งในเกมรุกและรับ เขาพร้อมโชว์ฟอร์มเพื่อทีมผมดีใจไปกับเขาด้วยเนวิลทิ้งท้ายถึงอดีตลูกทีมวัย 27 ปีซึ่งซีซั่นนี้ลงเล่นให้ซิตี้ไปแล้ว 17 นัดพร้อมยิงได้ 2 ประตู และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู ขอบคุณครับ